ทั้งหมดก็จะกลายเป็นนอมินีของสทรและเจ๊สมอีกต่อไป วันนี้บรรดาพวกจตุพรจตุพันธ์อะไรต่างๆอัญชลีพงษ์อัญชลีพรต่างๆรวมทั้งอัญชลีไพลีลักษณ์อะไรต่างๆพวกอัญชลีเนี่ยแล้วก็เนี่ยเขาเลยไปรวมตัวกันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิในวันนี้ประมาณหลังเที่ยงเวลานี้แหละเวลาที่ดร.มัลลิกากำลังไลฟ์อยู่เนี่ยทุกคนว่างก็ไปรวมตัวกันที่อนุสาวรีย์ใช่ไหมล่ะเขาจะมีการประกาศ6ข้อ6ข้อคือ1เขาต่อต้านไม่เอาชัยเกษมซึ่งเป็นนอมินีของทักษิณแซ่อวยมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปไม่เช่นนั้นเรื่องปัญหากัมพูชาจะไม่จบ และไม่เช่นนั้นกัมพูชามันก็จะต้องบีบไข่ต่อ อันที่สองเขาต่อต้านไม่ให้เอาเนี่ย Entertainment Complex ซึ่งเป็นคาสิโนเนี่ยเข้าสภาไม่ว่ามึงจะแอบเอาเข้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ในสภาชุดนี้ถึงแม้ว่ามึงจะเว้นไว้แต่มึงก็จะเอาเข้าอยู่ดีอันที่สามเขาต่อต้านกรณีฮับดิจิตอลซึ่งเป็นกฎหมายที่กำลังร่างอยู่ในกฤษฎีกาแล้วมึงก็พยายามในการที่จะให้ผัวมึงเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องเกี่ยวกับฮับดิจิตอลให้ได้ฮับดิจิตอลเนี่ยบริษัทของใครนะที่มันเกี่ยวข้องกับกรณีที่จะให้เงินสกุลดิจิตอลเนี่ยมาเป็นฮับในประเทศไทยและให้ประเทศไทยเป็นฮับของเอเชียเอาอีชิบหายขนาดประเทศจีนเขาใหญ่ขนาดนี้เขายังไม่ทำเลยอีนี่มันจะกลายเป็นสถานที่ฟอกเงินฟอกยิ่งกว่าและเลวร้ายยิ่งกว่าการเป็นเขมรเป็นสถานที่ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็นี่ประเทศไทยนี่แหละที่จะเป็นกลายเป็นสถานที่ที่มีแต่โจรเนี่ยครองเมืองอยู่ในประเทศกูและจากนั้นพวกมาเฟียทั่วโลกต่างๆก็จะมาที่นี่เพื่ออะไรเพื่อฟอกเงินอีควายอีง่าวเอาประเทศชาติเป็นสถานที่ฟอกเงิน ข้อที่4ก็จะต้องยกเลิก MOU 4344 ซะไม่เช่นนั้นมันจะกลายเป็นเสียเปรียบขแมเพราะว่า MOU นี้เนี่ยผลิตมาตั้งแต่สมัยทักษิณแซ่อวยกำลังเนี่ยนะคะเดินอวยยศตัวเองเมื่อปี 44 เพราะฉะนั้นเนี่ยยกเลิกมันซะส่วนข้อที่5ข้อที่6ไปฟังนะอัญชลีไพลีลักษณ์เขาจะประกาศที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิใครว่างเธอเอาโทรศัพท์ไปด้วยแล้วก็เธอไปยืนฟังอยู่ที่นู่นเลยนะ โอเคนะคะ อย่าไปกล่าวหาว่าพวกขยะเขาจะไปประท้วงอีกแล้วอย่าไปกล่าวหาเพราะว่าอย่างไรก็ตามแต่อีพวกเสื้อแดงข้อควายนะคะ5 บาท10 บาทก็เอามึงก็เคยเผาบ้านเผาเมืองเหมือนกันมึงก็เป็นขยะกองสกปรกเหมือนกันมึงเนี่ยนอกจากเป็นขยะแล้วนะเสื้อแดงมึงก็ยังเป็นลูกกะโหลกของมัน5 บาท10 บาทมึงก็เอานะขณะเดียวกันม็อบที่เขาเนี่ยประท้วงอยู่เขาทำเนี่ยเพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมืองส่วนพวกมึงเนี่ยทำแค่เพื่อเงินเนี่ย200 300มึงก็มาเผาบ้านเผาเมืองแล้วเนี่ยคุณค่าของมึงกับคุณค่าของบุคคลผู้ซึ่งเขาเนี่ยต่อต้านการนอมินีของทักษิณแซ่อวยมันแตกต่างกันมากลิบลับคุณสมบัติของมึงเนี่ยมันไม่เทียบไม่ได้เลยเท่าขี้ตีนฝ่าตีนของบรรดาพวก FC สลิมต่างๆเนี่ยที่เขาออกมาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะเขาออกมาเพราะสติปัญญาความรู้ความสามารถเพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมืองและเขาว่าคนรวยๆทั้งนั้นไปรวมตัวกันมึงนึกดูก็แล้วกันนั่งม็อบไปด้วยเฮ่ไปด้วยไล่ทักษิณแซ่อวยตั้งแต่มันเนี่ยนะคะไม่ป่วยจนกระทั่งมันป่วยก็ยังไล่อยู่เลยและไล่นอมินีมันทุกคนทุกคนจนกระทั่งจัดลัดตะสหายตายหาไปหมดแล้วตอนนี้แต่ขณะนั้นก็ยังไล่อยู่เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามตราบใดที่คนชั่วยังครองเมืองและสลิมเขาก็ไปรวมตัวกันแล้วก็ไล่ไล่ไล่ใครจะเหมือนมึงอ่ะอีพวกที่เก็บเบี้ย3 บาท5 บาทแม่งก็มาม็อบละเผาบ้านเผาเมืองแล้วเผาศาลากลางแล้วพวกมึงอ่ะมันจะมีคุณค่าเทียบกับสลิมได้ยังไงกันล่ะไม่ต้องไปด่าเขา โอเคนะคะจบเนาะฟังทันไหม สมองอย่างมึงอะสมองหมาปัญญาควายอย่างมึงอะฟังทันไหม ฟังทันหรือเปล่า แหมใส่ลายเสื้อแดงทำไมกูใส่ลายหาพ่อมึงเหรอ แน่จริงเนี่ยกูใส่ร้ายตรงไหนมึงไปดูดิเข้าไปในตูบสิเข้าไปตูบสิมึงดูในตูบสิแม่งเผาบ้านเผาเมืองก็มึงเผาศาลากลางก็มึงตรงไหนที่เผาศาลากลางเผาศาลากลางพวกมึงเนี่ยติดคุกไป7 ปีแล้วมีอาจารย์ที่มหาลัยไปนั่งเนี่ยประกันตัวมึงออกมาก็ประกันไม่ได้ด้วยมึงไม่รู้เหรอและแต่ละคนที่เผาศาลากลางส่วนใหญ่ก็เป็นแกนนำเสื้อแดงร้องห่มร้องไห้ผู้ลูกผัวตัวเมียจากกันติดคุกไป6 ปี7 ปีแล้วทีนี้เนี่ยทั้งอีลูกทั้งอีพ่อไม่เคยมีใครไปช่วยมึงเลยไม่เห็นหัวมึงเลยมึงเข้าใจยังแล้วก็ไม่ได้มีการส่งทนายไปช่วยพวกมึงด้วยเผาศาลากลางแล้วก็เผาศาลากลางจังหวัดสุรินทร์เผาศาลากลางจังหวัด ศรีสะเกษเผาศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีมึงจำไม่ได้เหรอใครเขาใส่ร้ายมึงอีควายอีกะโหลกกะลาอีง่าว ก็อีเต้นหรือเปล่าล่ะเผาไปเลยครับพี่น้องผมรับผิดชอบเองไปรวมตัวกันที่ศาลากลางก็โคตรพ่อมึงอ่ะวิดีโอลิงก์มาจากประเทศดูไบกูมอนิเตอร์อยู่อีควายกูไม่ได้ควายเหมือนมึงที่จะไม่รู้เรื่องหรือราวอะไรเลยง่าม โอเคนะคะ มีคนบอกว่าเป็นอะไรเนี่ยมึงไม่เคยเห็นคนด่าคนเลยอีควายอีง่าวอีสึงตึง คนมันกำลังมาแซะด็อกเตอร์มัลลิกากูก็เลยลุกขึ้นมาด่ามันอีง่าว แหมเป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยกูจะเป็นอะไรมันหนักหัวกระบาลโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอนั่งอยู่เฉยๆนั่งอยู่เฉยๆเวลาคนเขาด่ากันมึงนั่งอยู่เฉยๆแหมถามอยู่ได้ทำเป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยกูจะเป็นอะไรก็เรื่องของกูไม่ได้เกี่ยวกับมึง มึงอยากฟังมึงนั่งฟังมึงไม่อยากฟังเอาหูแม่มือสไลด์ก็ออกไปเลย โอเคจบ แหมใส่ลายเสื้อแดงทำไมอีห่าก็พวกมึงตอนนี้ถ้าเกิดไม่มีกฎหมายนิรโทษกรรมที่กำลังทำอยู่พวกมึงจะติดคุกทั้งหมดติดคุกในข้อหากบฏมึงรู้ใส่กะโหลกกะลามึงด้วย แกนนำเสื้อแดงเนี่ยรวมทั้งอีพวกเสื้อแดงที่เผาบ้านเผาเมืองคนที่ติดคุกไปแล้วกับคนที่ยังไม่ได้ติดเนี่ยมันมีคดีอยู่ทั้งหมดประมาณ 4,000 คน นอกจากนั้นอีพวกเสื้อส้มอีกประมาณ 2,000 คนนอกจากนั้นสลิ่มอีกนิดหน่อยตอนนี้เนี่ยในกฎหมายรัฐสภาเขากำลังทำเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายนิรโทษกรรมกันมึงรู้ใส่กะโหลกมึงด้วยมึงจะได้คืบหน้าคืบหลังว่ามึงจะรอดหรือไม่ร่วงมึงจะร่วงหรือมึงจะรอดเข้าใจยังแล้วการทำกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยเขาจะเขี่ยไอ้112ห้ามเอามาบวกและไอ้พวกที่ทำทุจริตโกงชาติโกงเมืองเอามาอย่ามาเอามาบวกเอาเฉพาะนิรโทษกรรมเฉพาะไอ้ที่ไปนะคะชุมนุมกันเท่านั้นเผาบ้านเผาเมืองเท่านั้นมึงเข้าใจยัง แล้วฉะนั้นมึงรู้ไว้ว่าถ้าเกิดผัวมึงอยู่ในที่ชุมนุมแล้วก็ถือเนี่ยจลังก้าถือจลังก้าต่างๆตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตอนปี53อ่ะนั่นเนี่ยผัวมึงเนี่ยกำลังจะโดนคดีกบฏแล้วเนี่ยจะต้องถูกประหารชีวิตมึงเข้าใจยัง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่มีกฎหมายนิรโทษกรรมที่กำลังทำกันอยู่ในสภา ถ้าเกิดกฎหมายนี้ไม่ผ่านผัวมึงจะโดนตุลิบุยตุลิบุยตุลิบุยตายในคุกเข้าใจยัง เวลามึงง่าวเนี่ยมึงอย่าง่าวให้สุดจนเกินไปเพราะถ้าเกิดมึงง่าวมึงสึงตึงจนสุดเกินไปมึงจะเป็นเหมือนอีอึงคึง มึงจะสึงตึงเหมือนอีอึงไข่จนกระทั่งเนี่ยไปเหยียบหัวแม่ตีนตัวเอง แล้วก็อันตรธานหายไปจากตำแหน่งแห่งหนที่ตัวเองเนี่ยได้มาโดยตกใส่หัวแม่ตีนเนี่ยมันจะกลายเป็นเนี่ยเห็นไหมเวลามึงง่าวเห็นไหม เวลามึงโง่อย่ามาบริหารชาติเวลามึงโง่อย่าเสือกแสดงโชว์ในพื้นที่โซเชียลมีเดียเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยมึงไม่เจอมาริกามึงก็จะเจอคนอื่นด่า ต่อไปก็เป็นช่วงเวลาการขายครีมก่อนหน้าดร.มัลลิกาที่พอกอยู่ตรงนี้จากนั้นปุ๊บต่อไป สิ่งอันนี้สมมุติว่าฉันพอกเสร็จฉันตื่นเช้ามานะต่อไปสิ่งที่ฉันอยากจะแนะนำพวกเธอก็คือครีมล้างหน้าล้างหน้าล้างเครื่องสำอางออกก่อนนอนแล้วก็จะล้างอะไรก็ตามแต่ปั๊มออกมาปืดปืดปืดตัวนี้นะคะตัวนี้ดีมากมีแตงกวาอยู่ในนี้ด้วย ถูแบบนี้ ถูแบบนี้นะ ถูไปเลย ถูไปเลยล้างหน้าตัวนี้จะเป็น cleansing remover ล้างหน้าล้างเอาแป้งออกล้างเอาพวกบัตรออนออกล้างเอาพวกไรฝุ่นต่างๆออกมันจะมีไมเซล่าที่สามารถดูดไรฝุ่นอะไรต่างๆออกจากหน้าเธอด้วย นี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเธอเห็นหรือเปล่าเธอเห็นหรือเปล่าเช็ดออกแบบนี้เลย นี่คือ cleansing ล้างหน้าดร.มัลลิกามันเป็น remover สามารถเช็ดเนี่ยบรรดาพวกเนี่ยนะครับอะไรต่างๆสิ่งสกปรกออกจากหน้าได้เลยใครดูนะ นี่เช็ดออกหมด นี่ cleansing ล้างหน้าดร.มัลลิกา ตัวนี้นะคะมันจะทำด้วยนะคะสารสกัดจากแตงกวาสารสกัดจากตัวของเมล็ดข้าวโพดสารสกัดจากตัวของนะคะ ไมเซล่าและไฮยาลูรอน16ชนิดคอยดูแลผิวตัวนี้นะคะทุกคนฉันขอแนะนำเลยค่ะขวดใหญ่ของมันน่ะมันจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนขวดใหญ่ของมันจะเป็นแบบนี้ขวดข้างในมันจะเป็นแบบนี้ปริมาณ140 ml 140 กรัมถ้าเวลาจะเอาขึ้นเครื่องเอาขึ้นไม่ได้นะคะเพราะมันเยอะจนเกินไปความจุของมันคือ140 ml อันนี้ก็คือเช็ดแล้วก็ล้างออกนะคะเช็ดแล้วก็ล้างออกคุณพี่ขาคุณพี่ถ้าเกิดใครขี้เกียจเช็ดอย่างเดียวโดยที่ไม่ล้างหน้าซ้ำก็ได้ตัวนี้เช็ดแห้งได้ <coughs> สามารถเช็ดแห้งได้เลยโอเคนะคะตัวนี้คือเท่าไหร่359 บาทค่ะ ตัวนี้359 บาทค่ะ359 บาทได้1ขวด140 ml ตัวนี้มีไว้สำหรับการเช็ดล้างเครื่องสำอางเช็ดล้างแป้งเช็ดล้างหน้าที่เราน่ะไปเจอฝุ่น PM ต่างๆในระหว่างวันมาเช็ดล้างหน้าโดยที่ไม่ต้องล้างซ้ำก็ได้หรือคุณพี่จะล้างน้ำเปล่าซ้ำก็ได้ตัวนี้จะเป็นสารสกัดที่นะคะสำหรับเช็ดล้างเครื่องสำอางซึ่งเหมาะสำหรับคนแต่ละคนที่เป็นคนที่ผิวเนี่ยนะคะไปเจอฝุ่นเจออะไรแล้วปรากฏว่ารูขุมขนกว้างเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าไรฝุ่นเนี่ยมันตกอยู่ในรูขุมขนแล้วเราไม่รู้ตัวฝุ่นเฟินอะไรต่างๆตกอยู่ในรูขุมขนแล้วเราไม่รู้ตัวส่วนตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นผู้ช่วยของเราในการดูดสิ่งสกปรกออกจากทั้งรูขุมขนแล้วก็เช็ดเครื่องสำอางออกจากหน้าเช็ดแป้งเช็ดเหงื่อเช็ดไคลเช็ดออกไปหมดพอเช็ดเสร็จคุณพี่จะนอนไปเลยก็ได้หรือคุณพี่จะล้างซ้ำก็ได้ใช้ได้ทั้งเช้าทั้งเย็นจะล้างหน้าตอนไหนใช้ตัวนี้ตัวนี้เรียกว่านะคะดร.มัลลิกาไมเซล่าไฮยาเมคอัพรีมูเวอร์เจลมันเป็นเนื้อเจลนะคะแล้วก็เป็น 3 in 1 ทั้ง remove ทั้ง clean ทั้ง nourish นะคะสามารถที่บำรุงผิวหน้าไปด้วยได้ตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับการเช็ดล้างเครื่องสำอางออกจากรอบดวงตาเช็ดล้างเครื่องสำอางออกจากริมฝีปากเช็ดลิปอะไรต่างๆออกนอกจากนั้นแล้วหมดจดไม่ต้องล้างซ้ำก็ได้ตัวนี้นะคะจะผสานไปด้วยคุณค่าจาก1สารสกัดเมล็ดข้าวโพดอันที่2ว่านหางจระเข้อันที่3แตงกวานะคะอันที่4ใบบัวบกอันที่5ไฮยาลูรอน16ชนิดแล้วก็นอกจากนั้นยังมีไมเซล่าที่บอกนะนอกจากนั้นมันจะช่วยนะคะในการปลอบประโลมบำรุงผิวหน้าเช็ดหน้าแต่หน้าจะชุ่มมากช่วยบำรุงดูแลผิวสุขภาพดีตัวนี้เป็นเนื้อเจลใช้บริเวณผิวหน้ารอบดวงตาริมฝีปากและใช้สำลีหรือกระดาษทิชชู่เช็ดออกก็ได้จากนั้นพอเช็ดเสร็จคุณพี่จะล้างซ้ำหรือไม่ล้างซ้ำก็ได้จัดไปเลยค่ะ จัดไปเลยค่ะตัวนี้ไม่ค่อยได้ present เท่าไหร่นะคะตัวนี้นะคะ359 บาท359 บาทจริงๆเนี่ยควรจะต้องขายราคาประมาณ550 บาท559 บาทแต่ดร.มัลลิกาไม่ขายตัดออกไป200เหลือ359 บาทอยากจะขายราคาย่อมเยาเข้าถึงได้ไม่อยากจะขายแพงแต่จริงๆคุณสมบัติของมันเวลาขายต่างประเทศขาย559นะคะแต่วันนี้ขายให้กับคนไทยพวกเราทุกคนตัวนี้นะคะ Remover Gel ทุกคนผู้หญิงทุกคนต้องใช้ผู้ชายทุกคนต้องมีและเด็กๆลูกๆหลานต้องมีค่ะเพราะว่าถ้าไม่มีหน้าเธอจะสกปรกเธอใช้แค่สบู่ล้างหน้าหรือว่าเธอใช้แค่โฟมล้างหน้าเธอใช้แค่ตัวอื่นเช็ดล้างออกไปแต่ปรากฏมันไม่มีคุณสมบัติของ micellar มันจะไม่ดูดสิ่งสกปรกออกจากรูขุมขนรูของเธอเธอจะไม่เห็นว่าอะไรมันอยู่ในรูเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัว micellar ที่อยู่ในนี้มันจะดูดออกไปให้กับเธอเธอสบายใจได้เพราะว่า Remover ดร.มัลลิกาทำมาเพื่อ 3 in 1 เพื่อหนังหน้าดร.มัลลิกาและเธอเห็นไหมหนังหน้าดร.มัลลิกาเป็นแม้ว่าจะหนังหน้าเนี้ยอายุเยอะแล้วแต่ปรากฏผิวละเอียดมากผิวละเอียดเพราะว่าเราเช็ดล้างเครื่องสำอางออกอย่างดีไม่มีอะไรอุดอยู่ในรูของขุมขนเพราะฉะนั้นตัวนี้359 บาทเท่านั้นไม่ขายแพงจัดไปเลยค่ะไม่มีโปรโมชั่นซื้อ1ขวดไปใช้ก่อนซื้อ1ขวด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 1ต่อ1 1ต่อ1 1ต่อ1ซื้อ1ขวด359 บาท ซื้อ1ขวด359 บาท359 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 บาท 359 บาท จัดไปเลยค่ะอันนี้เหมาะสำหรับคนสวยคนไม่สวยสามารถที่จะสวยขึ้นได้ทำไมล่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่คนสวยส่วนใหญ่จะนะคะทำให้หน้าของตัวเองสะอาดคนที่ไม่สวยเนี่ยเป็นเพราะตัวเองเนี่ยไม่ทำความสะอาดบนใบหน้าแล้วหน้าเนี่ยเดี๋ยวก็เป็นนั่นเป็นนี่เป็นนี่เป็นนั่นเพราะอะไรเพราะเธอเช็ดล้างเครื่องสำอางออกไม่หมดแล้วปรากฏว่าเธอเนี่ยชอบไปทาแป้งทา cushion ทานั่นทานี่เสร็จแล้วอีตอนที่เช็ดล้างเธอขี้เกียจแล้วเธอก็ล้างหน้าแค่พืดปัดพืดปัดพืดปัดหน้าเธอก็เลยเหี่ยวแห้งแล้วหน้าเธอก็เต็มไปด้วยพวกสิ่งสกปรกที่ดูดออกไม่หมดเพราะว่าเธอเนี่ยไม่สามารถที่จะไปดูดสิ่งสกปรกแป้งเปิ้งไรฝุ่นอะไรต่างๆที่มันอยู่ตามอากาศเธอไม่ได้เอาออกพอเธอไม่ได้เอาออกเธอจึงมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับผิวเธอไม่ดีผิวเธอไม่สวยผิวเธอขรุขระแล้วผิวเธอก็เป็นสิวและเป็นหลุมเป็นบ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้ใช้ตัว cleansing ล้างหน้าตัวนี้นะคะมันคือ remover gel ตัวนี้จะเป็นเนื้อเจลนะคะแล้วก็เช็ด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 จากนั้นปุ๊บปั๊มไป 3-4 ปั๊มพืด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 แล้วก็เอากระดาษที่เช็ดออกเอากระดาษเปียกเช็ดออกเอาสำลีเช็ดออกพอเช็ดแล้วถ้าเธอขี้เกียจเธอจะหลับเลยก็แล้วแต่เธอแต่ถ้าเธอไม่ขี้เกียจเธอก็อาบน้ำหรือว่าล้างหน้าต่อก็ได้ไม่มีปัญหาเลยจัดไปเลยค่ะอันนี้เป็นตัวเช็ดแห้งเช็ดแห้งนะคะเป็นตัวล้างไม่ล้างแห้งเป็นตัวล้างแห้งเป็นตัวล้างแห้งนะคะจะล้างน้ำซ้ำก็ได้ไม่ล้างน้ำซ้ำก็ได้สำหรับคนขี้เกียจเลยอ่ะจัดไปค่ะ359 บาทต่อ1กระปุกค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นด็อกเตอร์มัลลิกาแบรนด์ด็อกเตอร์มัลลิกาเห็นได้ชัดมากด็อกเตอร์มัลลิกา Micellar Hya Remover Gel ทำไมต้องเป็นตัวนี้เพราะว่าด็อกเตอร์มัลลิกาเป็นคนชอบใช้แตงกวาในการโบ๊ะหน้าชอบใช้อะไรต่างๆผลิตภัณฑ์ตัวนี้คิดค้นมาจากนายแพทย์และขณะเดียวกันก็มานะคะบรรดาพวก R&D หรือว่านักพัฒนาสูตรซึ่งเป็นเภสัชกรต่างๆประจำทีมของเราจากนั้นปุ๊บเราก็ผลิตขึ้นมาว่าตัวไหนที่ดร.มัลลิกาคิดว่าอย่างไรแล้วด้วยความที่เราเป็นเจ้าแม่สกินแคร์ที่เราใช้สกินแคร์ตัวพรีเมียมมาทั้งโลกใบนี้กูใช้มาหมดแล้วอายุเท่านี้เนี่ยใช้มาทุกอย่างหมดแล้วไม่ว่าจะไปอังกฤษอังกฤษไปเยอรมันไปที่ไหนฉันก็ไปช้อปปิ้งช้อปปิ้งช้อปปิ้งและอะไรที่เขาว่าดีฉันไปดูหมดแล้วและทีมฟุตไซทีมอะไรต่างๆไปเจอมาหมดแล้วประชุมหมดแล้วอย่าลืมนะคะดิฉันเป็นอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แปลว่าทูตพาณิชย์ทั่วโลกประมาณ200กว่าประเทศเนี่ยดร.มัลลิการู้จักและเจอมาหมดแล้วดังนั้นตัวไหนที่มันดีหรือไม่ดีฉันรู้หมดและตัวไหนโรงงานอยู่ที่ใดรู้หมดลาแมงลาแมอะไรต่างๆโรงงานมันอยู่ที่ไหนกูรู้หมดใช้อะไรเป็นสารสกัดรู้หมดและดีหรือไม่ดีรู้หมดจัดไปค่ะวันนี้ตัว cleansing ล้างหน้าดร.มัลลิกาดีไม่แพ้ใครในโลกใบนี้ เราเรียกมันว่า remover gel remover gel ของดร.มัลลิกามันจะมี micellar ในการดูดสิ่งสกปรกออกจัดไปเลยค่ะทุกคน จัดไปจัดไปจัดไปทุกคนจัดไป ไอ้เรื่องล้างหน้ามันเป็นเรื่องของคนสวยคุยกัน ไอ้คนที่สกปรกสกปรกเนี่ยมักจะคุยไม่รู้เรื่องหรอก ไอ้พวกที่ชอบเข้ามาแซะเนี่ย เวลาคนสวยเขากำลังคุยกันเรื่องเกี่ยวกับความสะอาดผิวหน้าเรื่องล้างหน้าเรื่องล้างหอยอะไรเงี้ยมึงอย่าเพิ่งเข้ามาแซะทำไมล่ะชีวิตมึงเนี่ย มีข้าวสารกอกหม้อก่อนหรือเปล่าชีวิตเนี่ยมีข้าวสารกอกหม้อก่อนไหมไปดูแลรักษายาแก้ปวดให้กับพ่อแม่ญาติพี่น้องเธอก่อนไหมชีวิตเนี่ยมีเงินให้ญาติพี่น้องยืมไหมชีวิตอ่ะเวลาญาติพี่น้องจะเป็นตับเป็นไตเป็นป่วยเป็นไข้เนี่ยมีเงินสักประมาณ10,000 20,000 80,000เนี่ย สักประมาณ10,000 20,000 80,000เนี่ยให้ญาติพี่น้องยืมไหมถ้าไม่มีอย่าเข้ามายุ่งกับดร.มัลลิกาเพราะชีวิตเราเนี่ยแตกต่างกันมากความจนกับความรวยแตกต่างกันมากค่ะอันนี้ขอกล่าว โอเคนะคะความจนกับความรวยมันต่างกันมากอันนี้ขอบอกเลยเพราะฉะนั้นอย่าเสือกโอเคนะคะอย่าเสือกอย่าเสือกเลยทำไมล่ะอย่าเสือกอันนี้ขอพูดคำว่าอย่าเสือกโอเคนะคะถ้าเกิดอยากจะมีตัวตนเดี๋ยวจะจิกตบให้เดี๋ยวจิกตบให้แต่ถ้าเกิดว่าอยากมีตัวตนแบบนี้อันนี้บอกนิดนึงเดี๋ยวจะมีหมายเข้าไปแจ้งที่บ้าน สารวัตรเสริมสารวัตรเสริม สารวัตรเสริม200 ปีไทยเห็นยัง สหรัฐอเมริกา200 ปีไทย โอเคว2ว2สารวัตรเสริม มอนิเตอร์อยู่หรือเปล่ามอนิเตอร์อยู่หรือเปล่า ได้ยินหรือเปล่าได้ยินหรือเปล่าว2ว2
จริงค่ะ
บอกสารวัตรเสริมมอนิเตอร์แล้วก็เอาที่อยู่มันมา280,000ตอนนี้กำลังขายบอกว่าตอนนี้กำลังขายรีมูเวอร์เจลอยู่ เป็นช่วงขายรีมูเวอร์เจลมีคนเข้ามาแซะตรงขายรีมูเวอร์เจล280,000ปรับต่อ1วันเรียกไปที่โรงพักให้หน่อยโอเคจบ ก็บอกแล้วเวลาขายของอย่าเสือกโง่เวลามึงมีผู้นำโง่มึงอย่าโง่ตามผู้นำและผู้นำมึงที่โง่โง่เป็นยังไงล่ะตอนนี้ไปโง่โชว์ผัวอยู่ที่บ้านแล้วไปล้างจานให้ผัวไปล้างจานมาม่าให้ผู้ที่บ้านมันยังล้างไม่สะอาดเลยมันจะมาเป็นบริหารชาติได้อย่างไรกัน ขนาดล้างขวดนมลูกอ่ะมันยังล้างไม่สะอาดเลยมันจะมาล้างอะไรล่ะมันจะบริหารชาติได้ยังไง ขนาดล้างหอยมันน่ะไม่รู้ล้างสะอาดหรือเปล่า มันจะมาบริหารชาติได้ยังไง กูบอกแล้วเวลามีผู้นำโง่มึงอย่าโชว์โง่ตามผู้นำเขาไม่เช่นนั้นเนี่ยอีผู้นำเต็มที่มันต้องกลับบ้านไปล้างชามให้ผัวมันส่วนมึงเนี่ยโน่นไปล้างขี้ไก่อยู่ในคุกโน่นอีกง้าว โอ้ยเสิงเติง ก็ต้องให้สั่งให้สอนนะกูขายสบู่อยู่กูขายครีมอยู่ขายสกินแคร์อยู่ให้กูขายของกูดีๆอย่าให้กูไปเป็นนายกรัฐมนตรี ทำไมล่ะเอ้าเดี๋ยวมึงจะเห็นชัดเลยว่าระหว่างความโง่กับความฉลาดฉลาดอย่างกูเนี่ยมันจะแตกต่างกันมากเลยล่ะ บางทีมีคนยุนั่นน่ะคนนั้นคนนี้สารวัตรนั่นสารวัตรนี่ยุให้ดร.มัลลิกาเป็นนายกอยากให้ดร.มัลลิกาเป็นนายกบางทีกูก็อยากจะเป็นนายกทำไมล่ะกูจะทำให้เห็นว่าระหว่างความฉลาดกับความโง่มันต่างกันยังไง แล้วทีนี้มันเป็นไม่ได้ทำไมล่ะกูไม่ได้ลงเลือกตั้งแล้วกูไม่ได้อยู่ในระบบบัญชีเขาเพราะฉะนั้นจึงเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้ ถ้าจะเป็นด็อกเตอร์มัลลิกาต้องสวยแล้วก็รวยก่อน คือจะต้องขายสบู่ขายครีมเพราะฉะนั้นต้องขายครีมเนี่ยประมาณ10 ล้านกระปุกขายไปเท่าไหร่นะ10 ล้านกระปุก กระปุกละ790กระปุกละ990เนี่ยครีมเนี่ยกระปุกละ990เนี่ยครีมหน้าเด็กด็อกเตอร์มัลลิกาอีกตัวหนึ่งเนี่ยต้องขายให้ได้สักประมาณ10 ล้านกระปุกแล้วจะรวยหมื่นล้าน จากนั้นพอรวยหมื่นล้านแล้วดร.มัลลิกาก็จะสมัครเป็นนายกรัฐมนตรีได้แล้วทำไมล่ะเอาก็ไอตัวที่ผ่านไปมันรวย13,000 ล้าน ไอตัวที่เพิ่งจะเป็นแล้วก็เพิ่งจะจากไปเนี่ยมันรวย13,000 ล้านเพราะฉะนั้นถ้าเกิดดร.มัลลิกาจะเป็นตัวต่อไปก็ต้องรวยประมาณ14,000 ล้านรวยกับมันนิดนึง จากนั้นปุ๊บเราค่อยสมัครเป็นนายกรัฐมนตรีดังนั้นเราต้องขายครีมหน้าเด้งก่อน